ถ้าคุณเริ่มเบื่อโต๊ะคอมเก่าที่ดูเอาไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีวิธีง่ายในการจัดโต๊ะคอมใหม่ให้สวยทันสมัยน่าใช้กว่าเดิมด้วยนะครับ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนโต๊ะใหม่ให้เข้าโทนกับ PC ที่คุณมีอยู่นะ หรือว่ามีแผ่นรองเมาส์สวยๆ หรือโคมไฟติดหน้าจอสักอันหนึ่งรวมไปถึงนะครับมีหลอดไฟ RGB ที่ปรับเปลี่ยนแสงไฟได้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ gaming gear ดีๆสักชุด เช่นเดียวกับอุปกรณ์จากทาง Alienware ที่ผมนำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ แค่วางบนโต๊ะก็ดูดีมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแล้วครับ ถ้าพูดถึงชื่อชั้นของ Alienware นะครับ หลายคนคงจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์ที่เป็น gaming ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook หรือว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์รวมไปถึงนะครับ gaming gear ที่ค่ายนี้เขาพัฒนามากว่า 20 ปีแล้วนะครับ ด้วยประสิทธิภาพในการทำงานรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีความโดดเด่นนะครับทำให้เป็นที่ยอมรับของทั้งเกมเมอร์แล้วก็ผู้ที่หลงใหลในด้านของประสิทธิภาพในการทำงานทำให้ Alienware นะครับเป็นตำนานที่สัมผัสได้และไม่เคยสิ้นมนต์ขลังมาจนถึงทุกวันนี้ครับ และที่อยู่ด้านหน้าวินก้อนเนี่ยนะครับก็คือ Alienware Advanced Gaming Gear นั่นเองนะครับที่อยู่ในรูปแบบของ Limited Box Design นั่นเองนะครับสำหรับ Box รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์ที่เป็น Gaming Gear ต่างๆ อยู่ภายในครบครันเลย แต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะ เปิดมาก็เห็นได้ชัด นั่นคือในส่วนของ Alienware 510H นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูฟัง 7.1 ที่มาพร้อมกับ driver ขนาดใหญ่ 50 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วยังรองรับ Hi-Res อีกด้วยครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของเมาส์นะครับ 610M รุ่นนี้นะครับ Alienware เป็นเมาส์ที่ใช้ได้ทั้งไร้สายแล้วก็มีสายด้วยนะฮะ อีกทั้งมีความแม่นยำสูงด้วยนะครับ แต่ว่าจะมีดีแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีครับ และอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่คือ Gaming Keyboard 410K นะครับ ตัวนี้ Alienware ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่เรียกว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับคอเกม เป็น Mechanical Keyboard นะครับ ที่ให้ Feeling ในการกดที่สนุก แล้วก็มีไฟ RGB มาในตัวด้วยครับ แต่ทั้ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องเท่านั้นนะครับ ยังมีอุปกรณ์อื่นๆ มาให้อีกด้วยใน Limited Box Design รุ่นนี้นะครับ เริ่มกันตั้งแต่นี่เลยตัว Box Design นะครับที่เป็น Limited Edition ด้านในดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว พร้อมกับกล่องนี้ไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Headset Stand นะฮะตัวนี้เขาให้ใหม่ด้วยสำหรับการวางหูฟังเวลาที่คุณไม่ได้ใช้งานหรือว่าอยู่ในช่วงพักเนี่ยคุณสามารถแขวนไว้ได้ สุดท้ายนะครับนั่นคือ Alienware Coaster นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นรองนะครับซึ่งใช้รองแก้วก็ได้นะครับ หรือว่าสำหรับแอดมินก็เองนะน่าจะเอาไว้รองมือถือเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ายึดเกาะกับตัวพื้นผิวบนโต๊ะได้ดีทีเดียวครับ เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ทาง Alienware เขาใส่มาใน Limited Box Design ชุดนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดในการใช้งานจะเป็นอย่างไรแล้วก็อุปกรณ์แต่ละชิ้นจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับสำหรับหูฟังเกมมิ่ง 7.1 Channel นะครับรุ่นนี้จะเป็น AW510H นั่นเองนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้จะเป็นหูฟังสไตล์ล้ำๆนะครับมาในโทนที่เป็นสีขาวดำรวมไปถึงนะฮะการสวมใส่ที่สบายแล้วก็การปรับเข้ากับศีรษะได้ง่ายนะครับปรับเลื่อนได้สะดวกโดยหูฟังรุ่นนี้นะครับจะรองรับระบบเสียงแบบ 7.1 Surround นะครับและเป็นหูฟังในแบบ Hi-Res Audio จึงเหมาะทั้งการเล่นเกมแล้วก็ชมภาพยนตร์ได้อย่างเร้าใจสมจริงเลยนะครับ ในส่วนของ Ear Cushion เนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Memory Foam นะครับจะนุ่มนวลแล้วก็หุ้มด้วยหนังแบบสปอร์ตนะครับทำให้สวมสบายแล้วก็เล่นเกมได้นานขึ้นนั่นเอง รองรับย่านความถี่อยู่ที่ 20 ถึง 40,000 เฮิรตซ์นะครับอันนี้เป็น Sound Stage ที่กว้างมากๆซึ่งผลที่ได้นะครับจะทำให้การฟังเนี่ยได้เพิ่มรายละเอียดของเสียงได้มากขึ้นนะครับบน driver ที่มีขนาดใหญ่ถึง 50 มิลลิเมตรด้วยกันการเชื่อมต่อทำได้ทั้งแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรแล้วก็ USB นะครับทำให้การใช้งานข้ามแพลตฟอร์มได้ไม่ว่าจะเป็น PC Xbox Nintendo Switch หรือว่าอื่นๆนั่นเอง การควบคุมระดับเสียงนะครับใช้เป็นแบบการเปิดปิดในส่วนของ Inline DAC นะครับผ่านทางสายแล้วก็ต่อกับเข้ากับ USB ได้นั่นเองนะครับส่วนไมโครโฟนนะครับได้การรับรองจาก Discord แล้วก็ Tandem นะครับตัวนี้จะได้รับ Certify นะครับในส่วนของ TIA 920 ก็ตัดเสียงรบกวนได้แล้วคุณสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับในการจัดเก็บหรือว่าดึงออกมาใช้ได้ทำให้ได้ยินเสียงการสนทนาที่คมชัดและก็สดใสนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับหูฟังรุ่นนี้ยังมีน้ำหนักเบามากๆอีกด้วยทำให้คุณใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ และถ้าจะคิดเล่นเกมจริงๆจังๆนะครับแอดมินก็แนะนำเลยกับเซตนี้เขาจะมีคีย์บอร์ดที่เป็นแบบ Mechanical มาให้นะครับนั่นคือ Alienware AWC10K นั่นเองสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายเลยทีเดียว character ของเขานะครับสามารถกดได้สนุกตอบสนองไวนะครับแล้วก็กดได้แบบน้ำหนักเบามากๆนะครับทำให้คุณเล่นเกมต่อเนื่องได้สบายๆโดยใน gaming keyboard นะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบ Mechanical ที่ใช้สวิตช์แบบ Cherry MX Brown นั่นเองนะครับรูปแบบของเขาก็คือการกดเนี่ยมันจะสนุกตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็มีความทนทานแต่จุดเด่นเลยก็คือเสียงเบาครับไม่รบกวนคนรอบข้างแน่นอนเวลาที่คุณเล่นอยู่ในห้องหรือว่าอยู่กับหลายๆคนนะฮะแต่ในเรื่องของอารมณ์ในการกดนะครับยังคล้ายอยู่กับสวิตช์ที่เป็น clicky อีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเสียอรรถรสในการเล่นนั่นเอง มาพร้อมกับฟีเจอร์สำหรับคอเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anti Ghost หรือ N Key Rollover นะครับทำให้กดปุ่มคีย์บอร์ดได้หลาย ๆ ปุ่มพร้อมกัน โดยไม่เกิดอาการหลอหรือผิดปกติของระบบนั่นเอง หลายคนน่าจะเคยเจอกับปัญหานี้ที่ใช้คีย์บอร์ดธรรมดาในการเล่นนะครับสำหรับใช้ในการเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว การคลานพร้อมกับการเคลื่อนตัวไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยมันต้องใช้หลายปุ่มนะครับ รวมถึงการใช้ท่าพิเศษในการ Battle Combo นะครับ หรือว่าเป็นการไล่เวทใหญ่นั่นเอง และด้วยการใช้ key switch ที่มีความทนทานนะครับ จึงรองรับการกดได้มากถึง 100 ล้านครั้งนะฮะสำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้ ใช้งานง่ายนะครับ กับการเชื่อมต่อเนี่ยแค่เสียบพอร์ต USB ก็เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บแล้วนะครับ แล้วก็การปรับแสงไฟบนคีย์บอร์ดนะครับ คุณยังสามารถปรับได้จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเลยนะ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะแต่ปรับใช้นะครับบนซอฟต์แวร์ Alien FX ซึ่งคุณสามารถไปดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยครับ เลขชิ้นหนึ่งนะครับมีความสำคัญมาก ๆ เลย ถ้าคุณจะเล่นเกมนะ คุณควรจะต้องมีเมาส์เกมมิ่งดี ๆ สักรุ่นหนึ่ง แล้วก็ที่มาให้ในกล่องนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น Alienware AW610M จุดเด่นของเมาส์รุ่นนี้นะครับ ก็มีทั้งเรื่องการใช้งานนะครับที่เป็นแบบมีสายแล้วก็ไร้สายได้นะครับ รวมไปถึงสีสันนะครับที่ดูทันสมัยการดีไซน์เนี่ยจะดูแปลกตาเลยทีเดียวนะครับ โดย AW610M รุ่นนี้นะครับเป็นเมาส์ที่ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Alienware เลยนะครับ ดูโดดเด่นทีเดียว ใช้งานได้ยาวนานถึง 350 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ให้ความละเอียดได้สูงสุดถึง 16,000 dpi แล้วก็ปรับระดับได้ตามใจชอบบนเมาส์เลยนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำจากเซ็นเซอร์ PixArt นะครับ บนมาตรฐานการปรับจูนจาก Alienware นั่นเอง ตัวเมาส์นะครับให้การตอบสนองได้ไวนะครับ เมื่อใช้งานแบบไร้สายด้วยระดับ polling rate ที่สูงถึง 10,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวครับ รองรับการตั้งค่ามาโครผ่านทางซอฟต์แวร์ได้ถึง 7 โปรแกรมด้วยกัน เพื่อให้ความได้เปรียบในการเล่นเกมของคุณเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังปรับแสงไฟ RGB ได้สูงถึง 16.8 ล้านสีเลยนะครับ อันนี้คือความพิเศษของเมาส์จาก Alienware รุ่นนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่จะจัดโต๊ะคอมใหม่นะครับ ก็ขอให้ได้ตามที่วาดหวังไว้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Alienware Advanced Gaming Gear นะครับสำหรับเซตนี้เป็น Limited Box Design นะครับ จัดมาให้สำหรับคนที่ต้องการ Gaming Gear ดีๆหรูๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่ด้วย เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับการเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ แล้วก็เป็นของขวัญให้กับตัวคุณเองด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Limited Box แบบนี้นะฮะ มีจำกัดเท่านั้นนะครับ ด้านในนะครับ นอกจากจะมีหูฟังแล้วก็เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดที่เป็น gaming gear ตัวเด็ดแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นคือ Headset Stand นะครับสำหรับการแขวนหูฟัง รวมไปถึง Limited Box Design นะครับ ตัว Box ตัวนี้สามารถตั้งโชว์ได้แล้วก็วางของได้ด้วยนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว รวมไปถึงนะครับ Alienware Coaster นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้สำหรับการวางแก้ว หรือว่าใช้วางโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดียวกัน สนนราคาทั้งเซตนี้นะครับ Limited Box Design ชุดนี้นะฮะอยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวไปดูตามข้อมูลนะที่แอดมินก็ใส่ไว้ใน description ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทาง Alienware มากๆนะครับที่ส่งเซต Gaming Gear อันนี้มาให้เราได้ทดสอบกัน รวมไปถึงขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามกันอยู่ตลอดเสมอมานะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วย ครั้งหน้ามีอะไรให้ดูกันนั้นติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวเราไปก่อน สวัสดีครับ